ไม่ยบไม่ยบไป เต็มเข็มอีกตัวไป ให้พี่ สวยว่ะ มือไม่ต้องช่าง เอ้ยไม่ต้องจม ไอตัวเดิมมาเนี่ยลงไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหจุ่มเยอะๆเป็นไง
LMA
จุ่มเยอะๆจุ่มเยอะๆพี่ผิดจุ่มเยอะๆ
พี่พิมพ์ รอล็อกเลยโอ้โหสองตัวติดเลยพี่
โอ้โหสองตัวติดสิ
รับปลา 2 บาท
สองตัวคู่
ติดคูด XT รับผ่านเลยโอ้โหตอนนี้ขยันมา
มันต้องอย่างนี้พี่
เดินแทนได้แล้วนะเนี่ย
เอ้ยเดินแทนได้แล้วเดินแทนได้แล้วเดี๋ยวผมวิ่ง
ครับครับ